สวัสดีครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้นะครับเมื่อคลิปแรกนะครับ ก็ผมบอกไปแล้วว่าจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ3ข้อเนาะที่ควรรู้เกี่ยวกับหลักการประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะเริ่มบทเรียนกันที่ผมจะนัดหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ3ข้อนั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยข้อที่1นะครับ คือเป็นเรื่องของ รู้เขารู้เรา อันนี้ผมพูดบ่อยเนาะ ทุกคนน่าจะพอนึกภาพออกนะครับว่ารู้เขารู้เราเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับแน่นอนเริ่มจากรู้เขานะครับรู้เขาเนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์ได้เนี่ยรู้เขาเนี่ยเริ่มจาก ภายนอกเลยก็คือ เศรษฐกิจสังคมการเมืองสถานการณ์มันเป็นอย่างไรบ้าง ถูกไหม การที่เราจะประชาสัมพันธ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราต้องคำนึงถึงบริบทสังคมคำนึงถึงเหตุบ้านการเมืองนะครับอย่างเช่นถ้าอย่างในช่วงนี้มีโควิดอย่างเงี้ย ระบาดอย่างเงี้ยเราควรจะมาทำประชาสัมพันธ์เรื่องการเที่ยวสงกรานต์ไหมเราควรจะมาทำการประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับ การไปท่องเที่ยวต่างประเทศมันก็ไม่เหมาะถูกไหมเพราะเหตุบ้านการเมืองมันเป็นแบบนี้นะครับ อันที่2ก็คือ รู้เขาอันที่1คือภายนอกเป็นแบบเศรษฐกิจสังคมการเมืองสถานการณ์อันที่2คือคู่แข่งของเรานะครับคู่แข่งของเราเขาทำอะไรบ้างสมมติว่าคุณเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยเขามีการประชาสัมพันธ์หรือเขามีการใช้สื่อใช้ข้อมูล เรื่องอะไรบ้างใช้วิธีไหนบ้างเราก็ต้องเป็นการมอนิเตอร์เป็นการสำรวจดูว่าคนอื่นเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ และอันที่3รู้เขาก็คือกลุ่มเป้าหมายของเรา ไม่ว่าคุณจะเป็น บริษัทเอกชนคุณจะเป็น บริษัทเกี่ยวกับ ขายของหรือคุณจะเป็นองค์กรรัฐ คุณก็ต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเขามีพฤติกรรมอะไรเขากำลัง นิยมอะไรอยู่เขาดูสื่อทางไหน เนื้อหาที่คุณจะเอาไปใช้กับเขาควรจะเป็นอย่างไรที่ทำให้เขาเนี่ย จดจำได้เขาสนใจแล้วก็มีความเข้าใจนะครับอันนี้คือรู้เขาส่วนรู้เราแน่นอนก็คือ องค์กรที่คุณจะไปทำการประชาสัมพันธ์ให้เนี่ย เป็นองค์กรลักษณะแบบไหนเป็นองค์กรของรัฐ เป็นองค์กรที่มุ่งหวังผลกำไรไหมหรือว่าเป็นองค์กรที่เป็นเอกชน ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ย คุณจะประชาสัมพันธ์เนี่ยคุณก็ต้องนึกถึงแล้วว่าอ่ะกลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นนักเรียนนักศึกษา เป็นผู้ปกครอง ข้อมูลข้อความที่คุณจะใช้ จะต้องสื่อสารกับเขาเนี่ย เนื้อหาแบบไหน สื่อช่องทางไหนล่ะที่เขาใช้ในการเสพ ถูกไหมหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นโตโยต้าคุณเป็นฮอนด้าคุณจะทำการประชาสัมพันธ์ มันไม่เหมือนกับการโฆษณานะ การโฆษณานี่คือจูงใจให้มาซื้อใช่ไหมแต่การประชาสัมพันธ์เนี่ยคือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ คือมีการสร้างความรู้สึกที่ดีเป็นการสร้างความเข้าใจที่ดีระหว่างกันว่า องค์กรโตโยต้าของคุณทำอะไรเพื่อสังคมบ้างองค์กร Honda ของคุณ มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการประสานกับสังคมยังไง มีการช่วยเหลือสังคมยังไงบ้างอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการประชาสัมพันธ์ได้เหมือนกัน เพราะว่าการประชาสัมพันธ์มันจะนำไปสู่เรื่องของข่าวสารต่างๆที่จะออกมาทำให้คนเนี่ยหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเข้าใจและก็รู้จัก เกี่ยวกับตัวขององค์กรของเราเนาะอันนี้คือรู้ข่าวรู้เราเนาะ อันที่สองนะครับ ที่อยากให้รู้ก็คือว่า คือเป็นเรื่องของการ ให้คุณค่า กับสิ่งที่เราจะประชาสัมพันธ์ เนาะ ก็คือถ้าเราจะทำประชาสัมพันธ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามไม่ว่าจะเป็นรณรงค์สูบบุหรี่เรื่องเกี่ยวกับทิ้งขยะหรือประชาสัมพันธ์ให้คนเข้ามาเรียนหรือประชาสัมพันธ์ให้คนทำความดีหรือประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของ การป้องกันโรคโควิดหรืออะไรต่างๆพวกนี้เราต้องศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจหาแหล่งข้อมูลให้คุณค่ากับสิ่งที่เราต้องการจะประชาสัมพันธ์ นะครับ ส่วนข้อที่3ข้อสุดท้ายคือไม่ว่าหน่วยงานไหนองค์กรใด ในประเทศนี้ในทุกสังคม จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณให้ความสำคัญแล้วก็มีองค์ความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ย พอเวลาที่คุณจบการศึกษาแล้วเนี่ย คุณสามารถใช้องค์ความรู้นี้ไปประกอบวิชาชีพได้แน่นอนเพราะทุกหน่วยงานจะต้องมี เรื่องของการประชาสัมพันธ์ทุกองค์กรครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ